สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จัดโปรทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดถุงเบอร์ 10 กันอีกแล้วนะคะ ต้นพันธุ์ไซส์ 1 เมตรนะคะ วันนี้วันที่ 11/11 นะคะ วันที่ 11 เดือน 11 เราให้โปรลดพิเศษกับลูกค้าทุกชุดเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดไซส์ถุงเบอร์ 10 นะคะ ไซส์อยู่ที่ 90 ถึง 1 เมตรนะคะ ชุดนี้ก็ทุกต้นนะคะ ดูแล้วก็ 1 เมตร ประมาณ 1 เมตร 1 เมตรขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นไซส์ถุงเบอร์ 10 ต้นพันธุ์ที่ให้ลูกค้าดูอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ชุด ถุงเบอร์ 10 นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ต้นละ 250 บาทนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ต้นละ 250 บาทนะคะ วันนี้นะคะเราจัดโปรฟรีให้ลูกค้าแถมด้วยนะคะ 250 บาทนะคะ ราคาปกติก็คือค่าส่งต่างหาก วันนี้เราจัดโปรส่งฟรีให้ลูกค้าเลยนะคะต้นละ 250 บาท ไซส์ถุงอันนี้ ชุดละ 10 ต้น 2,500 บาท แถมอีก 1 ต้นส่งฟรีด้วยนะคะ ลูกค้าก็จะได้ไปนะคะ1ชุด 11 ต้น 2,500 โปรส่งฟรีนะคะสำหรับ วันนี้นะคะ วันที่ 11 นะคะ เดือน 11 นะคะ โปรลดราคาพิเศษให้ลูกค้าเลย ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโด โปรราคาพิเศษสุดนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อ add ไลน์นะคะ เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าคลิปแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ โปรลดกันแค่ 5 วันนะคะ วันนี้วันที่ 11 12 13 14 15 วันที่ 16 นะคะ ก็คือเรา ลดแค่นั้นนะคะ ลดแค่ถึงวันที่ 16 เท่านั้นนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ สนใจก็แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อชุดนี้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ แคระอินโดต้นพันธุ์จากประเทศอินโดเลยนะคะ ต้นพันธุ์ชุดนี้ ต้นพันธุ์เรานำเข้ามาจากประเทศอินโด บางต้นเขาก็จะมีแบบว่ากระโดงแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับบางต้นนะคะ ก็จะมีกระโดงด้วยนะคะ แต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยกระโดงกิ่งของเขาจะมีเยอะๆแต่เขาจะเป็นกิ่งไม่กระโดงนะคะ เพราะว่าเป็นชุดที่เราคัดกระโดงไปเปลี่ยนเป็นถุงเบอร์ 10 เบอร์ 15 ไปหมดแล้วนะคะ แต่ต้นไม้ก็สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะ โปรลดราคาพิเศษนะคะ11 ต้นรวมส่ง 2,500 บาท ก็ตกต้นละ100 กว่าบาทนะคะ ถ้าสั่งซื้อในโปร 11 เดือน 11 นี้นะคะ โปรลดนะคะ ปกตินะคะ ต้นพันธุ์จะอยู่ที่ 250 บาท ค่าส่งกล่องละ 250 บาทต่างหากอีก แต่ซื้อในโปรลดอันนี้นะคะโปรลดวันที่ 11 เดือน 11 11 ต้น 2,500 บาท โปรส่งฟรีเลยนะคะ โปรแถมโปรลดแล้วก็โปรส่งฟรีด้วย ได้ 3 โปรลดเลยนะคะสำหรับซื้อในโปรนี้ ลูกค้าแคปหน้า YouTube นะคะ ชุดนี้เข้าทางไลน์ได้เลยนะคะ บอกว่ารับโปรชุดนี้ 11 ต้นนะคะ 1 ชุดนะคะ ลูกค้าก็จะได้10 ต้นแถม 1 เป็น 11 ต้นแล้วก็แถมส่งฟรีด้วยนะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นโปรลดพิเศษสุดเลยสำหรับชุดนี้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ มีไม้หลายสายพันธุ์หลายชุดนะคะ หลายไซส์เลยของเรานะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ลูกค้าสนใจสั่งซื้อต้นไม้ก็ แวะมาได้ทุกวันเลยนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่ของเรานะคะ เปิดให้บริการวันจันทร์จนถึงวันเสาร์เว้นวันอาทิตย์1วันนะคะ สายพันธุ์อื่นๆนะคะ เป็นหมอนทองเป็นมูซังคิงมี300กว่าสายพันธุ์มีหลายไซส์นะคะ ลูกค้าแวะมาคัดหน้าร้านได้ทุกวันนะคะ เราก็มีโปรลดพิเศษดีๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งช่อง YouTube เอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาด ชุดที่เราลงโปรลดโปรแถมให้ลูกค้าด้วยจะได้ซื้อทันนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็มาคัดต้นไม้หน้าร้านได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่ไม่สะดวกก็สามารถสั่งซื้อทางไลน์ได้นะคะ ต้นพันธุ์ของเราก็ มีเยอะแยะนะคะ ตามที่ให้ดูเลยนะคะ ต้นไม้ สนใจชุดไหนก็เข้าแคปภาพเข้ามาสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ